กันตุงได้นะคะ ตอนนี้ได้มาแล้ว1ใบค่ะ สบายใจแล้ว วันนี้เล่นเรื่องอะไรอะ ใครลองเสนอดิ ถ้ายุพราชไม่สนุกกับเรื่องอะไรเดียว นะแนท นั่งแต่งหน้าไปด้วยก็นึกไปด้วย หน้าวีหน้างานกี่บาทไม่รู้อะค่ะ โอ้ดำดงเล่นไปแล้วจ้า กำเนิดเสือพญาเล่นแล้วจ้าเคยซ่าเลยแม่ หรือจะเล่นเขยซ่า อะ
ร้อยเติมไม่ให้ใช่ไหม
เขยซ่าเสือพญาเอ้ยเสือซ่ากับสามร่างเลือกเอา อันไหนง่ายกว่า
สามล้าน ชุดมาแล้ว
อะไร
สามล้านแม่ชุดมาแล้ว
ทำไมชุดมึงเล่นเรื่องอื่นก็ไม่ได้เป็นเรื่องด้วย สามร่างก็ได้จ้ะยังไม่ได้ดูมานานแล้ว นานๆเอาซะหน่อยนะ ที่นี่ยังไม่ได้เล่น แต่งหน้าเดี๋ยวถ้าไม่เสร็จกูหักตังก็มามีอาการอีกเมื่อวานโอนให้กูจะเอาโอนค่าหักตังก็เหรอ
เมื่อวานโอนไปแล้ว
แหมกะแล้ว
คนรอเขาอยู่10 กว่า10 คน ยืนต้อนให้กันเต็มเลย
ค่ะค่ะโอเคสามร่างถ้าสามร่างตรงมาแม่ใหม่เอานมชั้นมาฝากค่ะมาเลยค่ะกำลังหิวนมเลยเนี่ย ใครดูสามร่างตรงมาเลยคนละใบถ้าไม่งั้นเราจะเปลี่ยนเรื่อง ถ้าใครไม่ตุ้งเราจะเปลี่ยนเรื่อง
ไป
สวัสดีคุณสมนึกค่ะ แดดร่มลมแผ่ว ข้างหลังใช้เปล่าคะค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
เวลาเดิม
ฝนตกแล้วหยุดแล้วจ้า แดดร่มลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลอง
ตอน
ไม่มาค่ะปัจจัยมันไกลเลยไม่มาวันนี้ลิเกมาไม่ครบนะคะเหตุผลก็คือหนึ่งที่เนี่ยเราเล่นมา10 กว่าปีแล้วราคาก็ถูกอุ้ย2 ใบขอบคุณคุณใต้ค่ะมาเร็วคุณใต้ทำตัวอย่างให้เห็นแล้วทำตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะที่เนี่ยมันเป็นงานเก่าตั้งแต่สมัยหนูอยู่ประถมอะค่ะ เราก็เล่นมาเรื่อย10 กว่าปีก็งานไม่แพงค่ะเราก็เกรงใจลิเกที่ไกลๆก็เลยไม่ได้ให้เขามาเพราะว่าตังค์ไม่พอจ่ายค่ะพูดกันจริงๆรับไม่แพงนะคะ ขอบคุณค่ะวันนี้ที่จะไม่ได้มาคือคุณกิฟต์คุณยอดยุทธ ขวัญใจ คุณมิ้งไม่ได้มาค่ะ อยู่ช่วงแนทแต่ได้ยินเสียง มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ได้3ใบแล้วค่ะ ขอบคุณคุณใต้นะคะ ให้ทั้ง2ใบเนี่ย500กว่าคนช่วยให้คนละใบนะรู้เรื่องเลย ไม่ต้องไลฟ์ไปอีกหลายวันเลย ช่วยให้กันนะ